大家好สวัสดีค่ะ วันนี้แอนเหล่าซือมานอกสถานที่นะคะ วันนี้พามาที่เป่ยอู้กงหยวนนะคะสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในปักกิ่งนะคะ ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะดีค่ะ มาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเกี่ยวกับเข็มหนึ่งกรกฎานะคะ ที่ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้มอบให้กับบุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะคะ ยี่สิบเก้า คน ทั้งทั้งหมดนั้นก็เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ตอนนี้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านคนค่ะ เก้าสิบสี่ ล้านคน แล้วก็ ยี่สิบเก้า ท่านนี้ก็ได้รับเลือกจาก เก้าสิบสี่ ล้านคนนั้น ทั้งหมดก็เป็นคนที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะคะ เป็นระยะเวลานาน ก็มีตั้งแต่อายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปเนี่ยมี สาม คน แล้วก็มีอายุ สามสิบ ปีคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ท่านนั้นนี่คือเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะคะ คนนั้น ก็แต่ละคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราซื้อจะเล่าให้ฟังแต่ละท่านนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะเหรียญหนึ่งกรกฎานะคะ เป็นการมอบให้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติจีนนะคะ คือในปีคศ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ พรรคคอมมิวนิสต์ได้ประชุมกัน แล้วก็ลงมติว่าจะให้มีการมอบเหรียญหนึ่งกรกฎาคมทุกๆที่ครบรอบมีเลขสิบหรือว่าเลขห้าของพรรคนะคะ ก็คือปีนี้เป็นปีที่มีครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ ก็คือมีเลขสิบอยู่ในนั้น ก็จะมีการมอบเหรียญนะคะ หรือว่าถ้าปีไหนที่มีเลขห้าอยู่ในนั้น ก็จะมีการมอบเหรียญหนึ่งกรกฎาคมให้กับบุคคลที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะคะ
เหรียญหนึ่งกรกฎาคม พรรคคอมมิวนิสต์จีนมอบให้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ มอบให้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน จากสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งหมดตอนนี้มีประมาณ เก้าสิบห้า ล้านคนนะคะ ก็ ยี่สิบเก้า คนเนี่ยที่ได้รับนะคะ อายุมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะคะ อายุน้อยที่สุดก็คือ สามสิบ ปีนะคะ วันนี้เราซื้อคัดมาบางส่วนนะคะ มาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักนะคะ ท่านแรกนะคะ ชื่อนายลู่หยวนจิ่ว อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี เป็นวิศวกรด้านออโตเมติก มีความเชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศนะคะ ท่านที่สองนะคะ ชื่อนายกัวรุ่ยเฉียง อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะคะ เป็นนายทหารรับใช้ชาติตั้งแต่อายุ สิบหก ปีนะคะ ผ่านสงครามมาก็หลายครั้งนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ท่านที่สามนะคะ ชื่อนายซินเย่หลิง ซินยี่หลิงค่ะ อายุ หนึ่งร้อย ปีนะคะ เป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางการผ่าตัดโรคหัวใจและทรวงอกนะคะ ท่านได้เสี่ยงชีวิตช่วยรักษาทหารระหว่างออกรบในสงครามหลายครั้งนะคะ แล้วก็ท่านนี้นะคะ จางกุ้ยเหมย เป็นครูนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเอาเงินตัวเองนะคะ ไปเปิดโรงเรียนนะคะ พัฒนาผู้หญิงในชนบทให้รู้หนังสือนะคะ เกือบ สองพัน คนเลยนะคะ และคนสุดท้ายก็คือหวังเหวินซิ่วนะคะ อายุ สามสิบ ปี แต่ว่าเสียดายที่ได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างทำงานนะคะ ตอนเมื่อเธออายุ สามสิบ ปีได้เสียชีวิตระหว่างทางขับรถนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลที่คัดมาจาก ยี่สิบเก้า คนอีกทีหนึ่งนะคะ ที่แอนเหล่าซือรู้สึกประทับใจนะคะ มีตั้งแต่อายุมากสุดจนถึงน้อยสุดนะคะ ทุกคนก็เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ช่องแอนเหล่าซือด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอนเหล่าซือทำนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ Happy Weekend ค่ะ 再见。